วิเคราะห์บอลวันนี้บอลสเต็ป ห้า ทีเด็ดบอลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครับพบกับผมตี๋น้อยร้อยสเต็ปอีกแล้วเช่นเดิมนะครับวันนี้ครับตีได้หยิบห้าคู่เด็ดคู่เน้นนะครับขึ้นมาวิเคราะห์เจาะลึกนะครับให้พี่รับชมรับฟังกันประจำทุกวันอีกแล้วนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันนะครับตีขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและสำหรับตอนนี้ครับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับตีนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท ที เอ็น แปดแปด นะครับในกลุ่มตีจะมีการวิเคราะห์และก็แจกทีเด็ดฟรีทุกวันและก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับกับพี่ๆที่ได้รับรางวัลจากกิจกรรมทายผลสกอร์คู่ วี พี กันด้วยนะครับและสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อรับของรางวัลตรงนี้ครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท ที เอ็น แปด แปด เช่นเดียวกันนะครับและห้าคู่นี้ครับจะมีคู่ไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับคู่แรกครับอยู่ที่รายการยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกนะครับคู่ระหว่างมิดทิลแลนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับกันของคูบีเอสคู่นี้ทำการแข่งขันเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับคู่ที่สองครับยังอยู่ที่ยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนะครับคู่ระหว่าง เอส เค บาร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับกันของรานาคานะครับคู่นี้ทำการแข่งขันเวลาเที่ยงคืนนะครับคู่ที่สามครับเป็นคู่ วี พี ของเราครับย้ายไปที่ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกนะครับคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซนะครับเปิดบ้านต้อนรับการบินของเฟรดริกสตาร์นะครับคู่นี้ทำการแข่งขันเวลาตีสองตรงครับคู่ที่สี่ของเราครับย้ายไปที่โคปาชูตาอเมริกาน่านะครับรานุสนะครับเปิดบ้านต้อนรับการบินของเซนทรัลคอร์โดบานะครับคู่นี้ทำการแข่งขันเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับเป็นช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบสองนะครับและคู่ท้ายของเราครับอยู่ที่รายการโคปาริเบอร์ตาตอเรสนะครับจะเป็นคู่ระหว่างริเวอร์เพลทนะครับเปิดบ้านต้อนรับการบินของคลับลิเบอร์ตาสนะครับคู่นี้ทำการแข่งขันเวลาเจ็ดโมงครึ่งเป็นช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบสองเช่นเดียวกันและเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติฟอร์มการเล่นของคู่แรกกันก่อนเลยครับคู่แรกครับเป็นคู่ระหว่างมิดทิลแลนด์และคูบีเอสนะครับคู่นี้ครับไม่เคยพบเจอกันมาก่อนครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านกันเลยนะครับสถิติฟอร์มการเล่นของมิดทิลแลนด์เจ้าบ้านในช่วงสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการนี้ครับเขาเก็บชนะได้ห้านะครับเสมอห้าและยังไม่พ่ายกับใครเลยสถิติตรงนี้ถือว่าดูดีอย่างมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับเกมล่าสุดเขากดเวเจนไปสองประตูต่อศูนย์ครับอีกเกมนึงเขากดเฟรดริกสตาร์ทไป สองศูนย์ครับแล้วก็อีกเกมนึงครับเขาเสมอกับเฟเดริเชียไปสามประตูสามครับสถิติสามนัดหลังสุดรวมทุกรายการตรงนี้เขาเก็บชนะได้สองและก็เสมอหนึ่งเกมต่อไปครับดูเกมการเล่นในบ้านเขากันเกมการเล่นในบ้านเขานะครับในช่วงสิบนัดหลังสุดนี้ครับเขาเก็บชนะได้หกนะครับเสมอสามและแพ้แพ้ไปแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับสถิติตรงนี้ก็ถือว่ายังดูดีอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูครับเกมล่าสุดตามข้อมูลเมื่อสักครู่เลยคือกดเฟรดริกสตาร์ทไป สองศูนย์นะครับแล้วก็เสมอเฟเดริเชียไป สามสามนะครับและก็ถล่มทางฝั่งของซอนเดอร์ไจสกี้ไปหกประตูต่อสองกันเลยทีเดียวสถิติสามนัดหลังสุดในบ้านตรงนี้ครับเก็บชนะได้สองเสมอหนึ่งเกมนะครับส่วนการผ่านราคาตรงนี้เฉลี่ยแล้วสามารถผ่านราคาได้ถึงเจ็ดเกมจากสิบเกมหลังสุดเลยทีเดียวเป็นสถิติที่ดีมากนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำในช่วงเต็มเวลาและช่วงครึ่งเวลาตรงนี้ครับเฉลี่ยแล้วสามารถผ่านกำแพงราคาสกอร์สูงได้ดีทั้งสองช่วงเวลาเลยครับต่อไปครับดูฟอร์มการเล่นของทีมผู้มาเยือนกันบ้างครับสถิติฟอร์มการเล่นของคูบีเอสทีมผู้มาเยือนในช่วงสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการนี้ครับเขาเก็บชนะได้เจ็ดเสมอสองและแพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นนะครับสถิติตรงนี้เมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าบ้านนะครับก็ถือว่าดูดีเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้ดูแย่ไปกว่ากันเลยนะครับย้อนไปดูครับเกมล่าสุดเขาชนะอินเตอร์ตูคูไปสองประตูต่อหนึ่งครับอีกเกมนึงครับเขาชนะลิกการ์ดไป หนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็เกมนึงครับกดทางฝั่งของคอตก้าไป สองศูนย์ เช่นเดียวกันนะครับสามนัดหลังสุดรวมทุกรายการเขาเก็บชนะได้รวดเลยนะครับต่อไปครับดูฟอร์มการเล่นการออกไปเยือนเขากันฟอร์มการออกไปเยือนในช่วงสิบนัดหลังสุดนี้ครับเขาเก็บชนะได้สามเสมอห้าและพ่ายแพ้ไปสองเกมเกมเยือนถือว่าดูด้อยลงมาเลยนะครับย้อนไปดูครับเกมล่าสุดก็เพิ่งกดคอตก้ามา สองศูนย์ ตามข้อมูลเลยครับแล้วก็เกมนึงคือชนะลิกการ์ดไป สองหนึ่ง แล้วก็เกมนึงครับคือพ่ายกับไครัสอัลมาตี้ไป ส สามศูนย์ครับสถิติสามนัดหลังสุดในเกมเยือนนะครับเขาเก็บชนะได้สองและพ่ายแพ้ไปหนึ่งเกมก็ถือว่าฟอร์มการเล่นโอเคครับส่วนการผ่านราคาตรงนี้ครับเฉลี่ยแล้วสามารถผ่านราคาได้เพียงสามเกมจากสิบเกมหลังสุดในเกมเยือนเท่านั้นเองครับส่วนสกอร์สูงต่ำในช่วงเต็มเวลาตรงนี้เฉลี่ยแล้วไม่ผ่านกำแพงราคานะครับส่วนช่วงครึ่งเวลาเฉลี่ยแล้วสามารถผ่านกำแพงราคาสกอร์สูงได้ห้าเกมไม่ผ่านห้าเกมครับต่อไปครับไปดูราคาเปิดของคู่นี้กันครับราคาเปิดของคู่นี้ครับเราดูกันที่แอดแคปราคาต่อรองกันครับราคาต่อรองสำนักนี้ครับแอดแคปเปิดไปที่ราคาสองลูกสองเมล็ดครับค่าน้ำทีมยาวนะครับหรือเจ้าบ้านอยู่ที่น้ำเต็มเลยทีเดียวค่าน้ำทางฝั่งทีมเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง น้ำขาวครับสำหรับราคาที่เปิดมาในอันดิแคปราคาต่อรองสองลูกสองเมล็ดตรงนี้จะให้ค่าน้ำแข็งตึงฝั่งของทีมผู้มาเยือนครับส่วนราคารายนะครับแอดแคปราคาต่อรองสำนักนี้ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ที่สองลูกสองเมล็ดเท่าเดิมครับค่าน้ำเจ้าบ้านมีการขยับขึ้นไปเล็กน้อยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง ค่าน้ำทีมเยือนขยับลงมาเล็กน้อยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ น้ำขาวเต็มๆเลยครับตรงนี้ครับสำหรับราคาไหลตรงนี้ครับในแอดแคปราคาต่อรองสองลูกสองเมล็ดค่าน้ำก็ยังคงแข็งตึงทางฝั่งของทีมผู้เยือนเช่นเดิมครับส่วนอัตราหนึ่งคูณสองราคาพูเสมอเรามาดูกันนะครับเรททางฝั่งเจ้าบ้านเปิดไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ตอนนี้ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเรทเสมอเปิดไปที่ ห้าจุดแปดศูนย์ ตอนนี้ขยับลงมาเล็กน้อยอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับเรททางฝั่งทีมเยือนนะครับเปิดไปที่ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ตอนนี้ก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ เช่นเดิมครับสำหรับอัตราหนึ่งคูณสองราคาพูเสมอตรงนี้ครับเรทจะให้แข็งตึงฝั่งของเจ้าบ้านอยู่พอสมควรเลยครับต่อไปครับต้องไปตัดสินใจกันอีกทีที่เรทราคาหน้างานครับราคาหน้างานคุณครับราคาเปิดมาที่สองลูกสองเมล็ดตรงไปตามคาดนะครับค่าน้ำนะครับจากแข็งตึงฝั่งของ พี เอส นะครับจ่ายเพียง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่านั้นนะครับส่วนเรทราคาที่สองรองลงมาครับราคาลูกครึ่งควบสองตรงนี้ครับค่าน้ำจากกลับไปแข่งตึงทางฝั่งของเจ้าบ้านมิทิแลนด์นะครับจ่ายเพียง ศูนย์จุดเจ็ดสาม เท่านั้นส่วนอีกราคาหนึ่งครับสำหรับสกอร์สูงต่ำในช่วงครึ่งเวลาแรกครับกำแพงแรกตั้งมาที่หนึ่งลูกครึ่งตรงนี้ครับค่าน้ำจ่ายแข็งตึงทางฝั่งของสกอร์ต่ำนะครับจ่ายเพียง ศูนย์จุดหกเจ็ด เท่านั้นนะครับส่วนอีกราคาหนึ่งครับสำหรับสกอร์สูงต่ำในช่วงครึ่งเวลาครับกำแพงตั้งมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับค่าน้ำนะครับจะจ่ายแข็งตึงฝั่งของสกอร์สูงนะครับจ่ายเพียง ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด เท่านั้นนะครับสำหรับสกอร์สูงต่ำในช่วงครึ่งเวลาตรงนี้ครับตีคิดว่านะครับมีโอกาสนะครับที่จะมีหนึ่งประตูอย่างแน่นอนนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับแต่ว่าประตูที่สองนั้นตีไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าตรงนี้ตีขอมองที่สกอร์ต่ำตรงนี้ครับที่กำแพงนะครับลูกควบลูกครึ่งตรงนี้ครับตีคิดว่านะครับโอกาสที่จะมีประตูที่สองนั้นค่อนข้างที่จะยากครับย้อนกลับมาดูกันที่อันดับราคาต่อรองครับราคาแรกให้มิดแลนด์ต่อสองลูกสองเมล็ดค่าน้ำแข็งตึงทางฝั่งของคูบีเอสนะครับราคาที่สองให้มิดแลนด์ต่อลูกครึ่งควบสองค่าน้ำกลับไปแข่งตึงทางฝั่งเจ้าบ้านมิดแลนด์นะครับและจากการที่เรานะครับได้วิเคราะห์สถิติฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ครับสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับมิดแลนด์ยังไม่พ่ายกับใครเลยครับฟอร์มการเล่นของคูบีเอสก็ดูดีเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของมิดแลนด์ก็ดูใช้ได้นะครับแต่ว่าฟอร์มการออกไปเยือนของคูบีเอสนี่สิครับที่ถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าในช่วงสามนัดหลังสุดนี้ก็ถือว่าดีขึ้นมานะครับและราคาที่เปิดราคาไหลนะครับให้เรทแข่งตึงฝั่งของคูบีเอสนะครับทีมผู้มาเยือนแต่ว่าราคาหนึ่งคูณสองอัตราพูเสมอตรงนี้ครับให้แข่งตึงฝั่งของมิดแลนด์แต่ว่าตรงนี้ครับตีคิดว่ากำแพงมันสูงเกินไปนะครับที่มิดแลนด์จะข้ามไปขอมองที่คูบีเอสผู้มาเยือนครับที่ราคาลองสองลูกสมเร็จตรงนี้ครับคาดการณ์ว่าคู่นี้ครับมิดแลนด์น่าจะเฉือนคูบีเอสได้แค่สองประตูต่อหนึ่งประมาณนี้ครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่คู่ที่สองกันต่อเลยครับคู่ที่สองของเราครับก็ยังคงอยู่ที่รายการยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟนัดแรกนะครับเป็นคู่ระหว่าง เอส เค บาร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับกำลังของรานาคาคู่นี้ทำการแข่งขันเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติฟอร์มการเล่นของทั้งคู่กันเลยครับเนื่องจากว่าคู่นี้ไม่เคยพบเจอกันมาก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้าน เอส เค บาร์กันเลยครับสถิติฟอร์มการเล่นสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการของ เอส เค บาร์นะครับเขาเก็บชนะได้ห้านะครับเสมอสองและแพ้แพ้ไปสามเกมสถิติตรงนี้ก็ถือว่าดูโอเคนะครับยกไปดูครับเกมล่าสุดเขาชนะทอมโซไปสองประตูต่อหนึ่งครับอีกเกมหนึ่งคือพ่ายแพ้กับฮักเคนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เกมหนึ่งคือกดฮักเคนนะครับทีมเดิมไปสองศูนย์ครับ สถิติสามนัดหลังสุดรวมทุกรายการตรงนี้เขาเก็บชนะได้สองเกมแพ้แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับต่อไปครับดูเกมการเล่นในบ้านเขากันเกมการเล่นในบ้านในช่วงสิบนัดหลังสุดนี้ครับเขาเก็บชนะได้ห้าเกมนะครับเสมอสองและแพ้แพ้ไปสามเกมสถิติก็ถือว่าเท่ากันกับรวมทุกรายการเลยครับเดี๋ยวไปดูครับเกมล่าสุดนะครับเขาพ่ายแพ้กับฮักเคนไป หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เกมนึงครับพ่ายแพ้กับเรดบูลซัมบวกไปสี่ประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวแล้วก็เกมนึงคือถล่มทางฝั่งของไวกิ้ง เอฟ เค ไป สามหนึ่งนะครับสถิติสามนัดหลังสุดในบ้านตรงนี้ครับเขาพ่ายแพ้ไปสองเกมเก็บชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับถือว่าฟอร์มไม่ดีนะครับในบ้านตรงนี้ส่วนการผ่านราคาตรงนี้ครับเฉลี่ยแล้วผ่านราคาได้เพียงสามเกมจากสิบเกมหลังสุดในบ้านเท่านั้นเองครับส่วนสกอร์สูงต่ำในช่วงเต็มเวลาและช่วงครึ่งเวลาตรงนี้เฉลี่ยแล้วสามารถผ่านกำแพงราคาสกอร์สูงได้ดีทั้งสองช่วงเวลาครับต่อไปครับเดี๋ยวไปดูฟอร์มการเล่นของทีมผู้มาเยือนกันบ้างครับสถิติฟอร์มการเล่นของลานาคาทีมผู้มาเยือนนะครับในช่วงสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการนี้ครับเขาเก็บชนะได้สี่เสมอสี่และแพ้แพ้ไปสองเกมสถิติตรงนี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าบ้านก็ถือว่าดูด้อยกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับย้อนไปดูครับเกมล่าสุดนะครับเขาพ่ายแพ้กับอีเกียววอซอไปสองประตูต่อหนึ่งครับอีกเกมหนึ่งเขาถล่มทางฝั่งของอีเกียววอซอทีมเดิมนะครับไป สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็อีกเกมหนึ่งเขาชนะ เอ็น เค เซลเย่ไปสองประตูต่อหนึ่งครับสถิติสามนัดหลังสุดรวมทุกรายการตรงนี้เขาเก็บชนะได้สองและก็พ่ายแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับต่อไปครับดูเกมการออกไปเยือนของเขากันเกมการออกไปเยือนในช่วงสิบนัดหลังสุดนี้ครับเขาเก็บชนะได้สองเสมอสี่และพ่ายแพ้ไปสี่เกมสถิติตรงนี้ถือว่าดูไม่ดีเลยนะครับย้อนไปดูครับเกมล่าสุดนะครับเขาพ่ายแพ้กับอีเกียววอซอตามข้อมูลเมื่อสักครู่เลยไป สองหนึ่ง ครับอีกเกมหนึ่งคือเสมอกับเซลเย่ไป หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็เกมหนึ่งคือพ่ายแพ้กับปาร์ติซานเบลเกรดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ภายในเวลาเก้าสิบนาทีครับสถิติสามนัดหลังสุดในเกมการออกไปเยือนเขายังไม่เจอเจอกับคำว่าชัยชนะเลยนะครับพ่ายแพ้ไปสองเกมเสมอไปหนึ่งเกมส่วนการผ่านราคาตรงนี้ครับเฉลี่ยแล้วสามารถผ่านราคาได้เพียงสามเกมจากสิบเกมในการออกไปเยือนนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำในช่วงเต็มเวลาเฉลี่ยแล้วไม่ผ่านกำแพงราคานะครับส่วนช่วงครึ่งเวลาเฉลี่ยแล้วสามารถผ่านกำแพงราคาสกอร์สูงได้ดีกว่าช่วงเต็มเวลาครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูราคาเปิดของคู่นี้กันต่อเลยครับราคาเปิดของคู่นี้ครับยกมันหนึ่งสำนักเท่านั้นนะครับสำนักนี้ครับแอดแคปราคาต่อรองเปิดมาที่ราคาครึ่งครบลูกตรงนี้ครับค่าน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นะครับค่าน้ำทีมเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ตรงนี้ครับสำหรับราคาที่เปิดมาในแอดแคปราคาต่อรองครึ่งครบลูกตรงนี้ครับจะให้ค่าน้ำแข็งตึงฝั่งของเจ้าบ้านอย่างชัดเจนเลยครับส่วนราคาไหลตอนนี้ครับราคาขยับมาเป็นราคาครึ่งลูกครึ่งเมล็ดนะครับค่าน้ำทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับขยับขึ้นไปเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ค่าน้ำทีมเยือนขยับลงมาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ตรงนี้ครับสำหรับราคาไหลในแอนดิแคปราคาต่อรองครึ่งลูกครึ่งเมล็ดตรงนี้ครับค่าน้ำก็ยังคงแข็งตึงที่เจ้าบ้านเฉกเช่นเดิมนะครับส่วนอัตราหนึ่งคูณสองราคาพูเสมอเรามาดูกันนะครับเรทเจ้าบ้านเปิดไปที่ หนึ่งจุดห้าห้า ตอนนี้ขยับขึ้นไปเล็กน้อยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด เรทเสมอเปิดไปที่ สามจุดห้าหก ตอนนี้ขยับลงมาอยู่ที่ สามจุดสองเก้า เรททางฝั่งทีมเยือนเปิดไปที่ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ตอนนี้ขยับลงมาอย่างมากเลยนะครับอยู่ที่ สามจุดเก้าสอง นะครับสำหรับอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอตรงนี้ครับเรทจะให้แข็งตึงไปทางฝั่งของเจ้าบ้านอยู่พอสมควรนะครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีที่เรทราคาหน้างานครับราคาหน้างานคุณนี่ครับราคาเปิดไปที่ราคาครึ่งครบลูกนะครับตรงไปตามราคาเปิดนะครับค่าน้ำนะครับจากแข็งตึงฝั่งของผู้มาเยือนนะครับจ่ายเพียง ศูนย์จุดเจ็ดหก เท่านั้นนะครับส่วนเรทราคาที่สองนะครับอยู่ที่ราคาครึ่งลูกครึ่งเมล็ดตรงไปตามราคาหลายนะครับค่าน้ำนะครับจากกลับไปแข่งเรื่องฝั่งของ เอส เค บาร์นะครับจ่ายเพียงน้ำขาวนะครับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เท่านั้นนะครับส่วนอีกราคาหนึ่งครับสำหรับสกอร์สูงต่ำในช่วงครึ่งเวลาแรกครับกำแพงแรกต่ำมาที่หนึ่งลูกหนึ่งเมล็ดตรงนี้ครับค่าน้ำจ่ายแข็งตึงมาฝั่งของสกอร์ต่ำจ่ายเพียง ศูนย์ จุดแปดสอง นะครับส่วนอีกราคานึงครับสำหรับสกอร์สูงต่ำในช่วงครึ่งเวลาครับกำแพงตั้งอยู่ที่ครึ่งครบลูกตรงนี้ครับค่าน้ำนะครับจ่ายแข็งตึงไปที่สกอร์ศูนย์ครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ตรงนี้เองนะครับสำหรับคู่นี้ครับตีคิดว่านะครับมีโอกาสนะครับที่จะไม่มีสกอร์นะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับตรงนี้ครับตีเขามองที่สกอร์ต่ำนะครับกำแพงหนึ่งลูกหนึ่งเมล็ดตรงนี้ครับส่วนไอ้ที่ครับราคาต่อรองเราย้อนไปดูกันครับราคาแรกนะครับให้ เอส เค บานต่อครึ่งครบลูกตรงนี้ค่าน้ำแข็งตึงฝั่งของราคาผู้มาเยือนนะครับราคาที่สองนะครับให้ เอส เค บานต่อครึ่งลูกครึ่งเมล็ดนะครับค่าน้ำกลับไปแข่งตึงฝั่งของ เอส เค บานเจ้าบ้านนะครับและจากการที่เราได้วิเคราะห์สถิติฟอร์มการเล่นของคู่ครับในช่วงสิบนัดหลังสุดโดยรวมนะครับฟอร์มของ เอส เค บานจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าฟอร์มของราคาก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับฟอร์มการเล่นในบ้านของ เอส เค บานก็ถือว่าดูโอเคครับแต่ว่าฟอร์มการออกไปเยือนของราคาครับดูไม่ค่อยดีเลยนะครับในช่วงสิบนัดหลังสุดนี้นะครับและราคาเปิดมานะครับจะให้นะครับแข่งตึ้งฝั่งของ เอส เค บานรวมถึงราคาไหลด้วยนะครับถึงแม้ไอ้แคปราคาต่อรองนะครับจะคนละราคากันรวมถึงอัตราหนึ่งคูณสองราคาพูเสมอด้วยนะครับ เอส เค บานก็ดูแข็งตึงกว่าสำหรับราคาที่เอื้อมมาแบบนี้ครับตีมองไปทางอื่นไม่ได้เลยนะครับนอกจาก เอส เค บานตรงนี้ครับที่ราคาต่อครึ่งลูกขึ้นเวตรงนี้ครับคาดการณ์ว่านะครับ เอส เค บานนะครับน่าจะเฉือนชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์อย่างต่ำเลยนะครับสำหรับคู่นี้ครับต่อไปครับเราไปดูกันที่คู่ที่สามกันต่อเลยครับคู่ที่สามของเรานะครับอยู่ที่รายการยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกนะครับเป็นคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเป็นของเฟรดริกสตาร์นะครับคู่นี้ทำการแข่งขันเวลาตีสองตรงนะครับคู่นี้ครับเป็นคู่ วี ไอ พี ของเรานะครับพี่ๆท่านไหนที่รับชมรับฟังมาถึงคู่นี้นะครับอย่าลืมนะครับแอดไปที่ แอท ที เอ็น แปด นะครับเพื่อเข้าร่วมสนุกกับกิจกรรมทายผลสกอร์ของคู่นี้กันด้วยนะครับเพียงทายว่านะครับคู่นี้จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่นะครับภายในเวลาเก้าสิบนาทีนะครับต่อไปครับเดี๋ยวเราเข้าเนื้อหากันก่อนเลยเดี๋ยวเราไปดูสถิติฟอร์มการเล่นของทั้งคู่กันสักเล็กน้อยครับและเนื่องจากนะครับคริสตัลพาเลซนะครับไม่เคยพบเจอกับเฟรดริกสตาร์มาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับสถิติฟอร์มการเล่นส่วนตัวของเจ้าบ้านกันสักเล็กน้อยนะครับสถิติฟอร์มการเล่นของคริสตัลพาเลซนะครับในช่วงสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการตัวนี้ครับเขาเก็บชนะได้สามนะครับเสมอห้าและแพ้แพ้ไปสองเกมนะครับสถิติตรงนี้นะครับก็ถือว่าดูไม่ค่อยดีเลยนะครับย้อนไปดูครับเกมล่าสุดนะครับเขาเพิ่งเสมอกับเชลซีมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ตรงนี้ครับและก็เกมหนึ่งเสมอกับลิเวอร์พูลนะครับภายในเวลาเก้าสิบนาทีสองประตูต่อสองตรงนี้ครับแล้วก็เกมนึงครับเขาพ่ายแพ้กับเอาบวกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสถิติสามนัดหลังสุดโดยรวมตรงนี้ครับเขาเก็บชนะไม่ได้เลยครับเสมอสองและแพ้แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับแต่ถ้าหากว่าเราย้อนไปดูสองเกมหลังสุดนี้ครับเขาเสมอกับทีมใหญ่ทั้งคู่เลยครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นเขาโอเคอย่างมากเลยนะครับส่วนการผ่านราคาตรงนี้ครับเฉลี่ยแล้วจากสถิติที่ขึ้นมาตรงนี้ครับสามารถผ่านราคาได้ห้าเกมจากสิบเกมหลังสุดในการลงเล่นรวมทุกรายการนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับในช่วงเต็มเวลาตรงนี้เฉลี่ยแล้วไม่สามารถผ่านกำแพงราคาสกอร์สูงได้นะครับส่วนช่วงครึ่งเวลาตรงนี้เฉลี่ยแล้วสามารถผ่านกำแพงราคาสกอร์สูงได้ดีกว่าช่วงเต็มเวลาครับนี่ก็เป็นฟอร์มการเล่นของทางฝั่งเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซนะครับต่อไปครับเราไปดูฟอร์มการเล่นของทีมผู้มาเยือนกันบ้างครับสถิติฟอร์มการเล่นของเฟรดริกสตาร์ทีมผู้มาเยือนในช่วงสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการตรงนี้ครับเขาเก็บชนะได้แค่สองนะครับเสมอสามและแพ้แพ้ไปห้าเกมนะครับสถิติตรงนี้เมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าบ้านนะครับเขาถือว่าดูแย่กว่าอีกนะครับแล้วไปดูครับเกมล่าสุดเขาพ่ายกับมิดทิแลนด์ไปสองศูนย์นะครับอีกเกมนึงครับเขาก็พ่ายกับมิดทิแลนด์ทีมเดิมเลยนะครับไปสามประตูต่อหนึ่งและก็อีกเกมนึงครับเขาเสมอกับทอมโซ่ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ตรงนี้ครับสถิติสามนัดหลังสุดรวมทุกรายการตรงนี้เขาก็ยังไม่เจอเจอกับคำว่าชนะเฉกเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นแพ้สองนะครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะครับส่วนการผ่านราคาตรงนี้ครับเฉลี่ยแล้วสามารถผ่านราคาได้เพียงสี่เกมจากสิบเกมหลังสุดในรวมทุกรายการเท่านั้นนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำในช่วงเต็มเวลาเฉลี่ยแล้วก็ไม่สามารถผ่านกำแพงราคาสกอร์สูงนะครับส่วนช่วงครึ่งเวลาตรงนี้สามารถผ่านกำแพงราคาสกอร์สูงได้ดีกว่าช่วงเต็มเวลาครับนี่ก็เป็นฟอร์มการเล่นของเฟรดริกสตาร์ทีมผู้มาเยือนในค่ำคืนนี้ครับ และคู่นี้ครับเป็นคู่ วี พี ของเรานะครับบทสรุปของคู่นี้ครับจะอยู่ที่บ้านเขียวเท่านั้นนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่เป็นแฟนของเฟรดริกสตั๊ดนะครับหรือเป็นแฟนของคริสตัลพาเลซนะครับก็สามารถติดตามบทสรุปของคู่นี้ได้ที่ ไลน์ แอท ที เอ็ม แปด เท่านั้นเลยครับและอย่าลืมนะครับ แอท ที แอท ที เอ็ม แปด นะครับได้สองเด้งสองต่อนะครับต่อแรกนะครับจะได้บทสรุปของคู่นี้ครับและต่อที่สองนะครับจะได้เข้าร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์ของคู่นี้กันด้วยนะครับทายถูกนะครับก็ลุ้นรับของรางวัลจากตี๋น้อยไปได้เลยนะครับและคู่นี้ครับเป็นคู่ที่สามและคู่ วี พี ของเราต่อไปครับเรามาดูกันที่คู่ที่สี่กันต่อเลยครับคู่ที่สี่ของเราครับจะย้ายไปที่โคปาชูตาเมริกาน่านะครับคู่ระหว่างรานุสนะครับเปิดบ้านต้อนรับกำลังของเซนทรัลคอร์โดบานะครับคู่นี้ทำการแข่งขันเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะครับเป็นช่วงเช้านะครับของวันที่ยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติฟอร์มการเล่นของคู่นี้กันเลยครับสถิติการพบเจอกันในช่วงสิบนัดหลังสุดนะครับของทั้งคู่นะครับเป็นทางฝั่งของรานุสนะครับเก็บชนะไปได้สองครั้งนะครับเสมอห้าแล้วก็พ่ายแพ้ไปสามครั้งนะครับสถิติตรงนี้เป็นทางฝั่งของเซนทรัลคอร์โดบาที่ดูดีกว่านะครับเดี๋ยวไปดูครับเกมล่าสุดเป็นเซนทรัลคอร์โดบาที่ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอีกเกมนึงครับเสมอกันในบ้านลานุสหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เกมนึงครับเป็นเซนทรัลคอร์โดบาที่บุกไปเฉือนชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสถิติสามนัดหลังสุดรวมทุกรายการที่ทั้งคู่พบเจอกันนะครับเป็นเซนทรัลคอร์โดบาที่ดูดีกว่านะครับก็เก็บชนะไปได้สองครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับส่วนแฮนดิแคปราคาต่อรองตรงนี้เฉลี่ยแล้วเมื่อทั้งคู่พบเจอกันจะอยู่ที่ราคาครึ่งลูกครึ่งเมล็ดโดยประมาณนะครับส่วนการผ่านราคาตรงนี้เฉลี่ยแล้วผ่านราคาเพียงสองครั้งจากสิบครั้งหลังสุดที่พบเจอกันนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำในช่วงเต็มเวลาตรงนี้เฉลี่ยแล้วไม่ผ่านกำแพงราคาสกอร์สูงนะครับส่วนช่วงครึ่งเวลาตรงนี้เฉลี่ยแล้วสามารถผ่านกำแพงราคาสกอร์สูงได้ดีกว่าช่วงเต็มเวลาครับต่อไปครับไปดูฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านกันบ้างครับสถิติฟอร์มการเล่นของรานุสเจ้าบ้านในช่วงสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการนี้ครับเขาเก็บชนะได้หกเสมอหนึ่งและแพ้ไปสามเกมนะครับสถิติตรงนี้ถือว่าดูดีเลยเดียวย้อนไปดูครับเกมล่าสุดเขาเฉือนชนะนะครับกิมนาเซียรัตพาต้าไป สองหนึ่งนะครับอีกเกมหนึ่งครับเขาพ่ายกับเซนทรัลคอร์โดบานี่แหละครับหนึ่งประตูศูนย์ครับแล้วก็อีกเกมหนึ่งครับเขาเฉือนชนะทันเลเลสนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์สถิติสามนัดหลังสุดรวมทุกรายการตรงนี้ครับเขาเก็บชนะได้สองและแพ้ไปหนึ่งเกมต่อไปครับดูเกมการเล่นในบ้านเขากันครับเกมการเล่นในบ้านในช่วงสิบนัดหลังสุดนี้ครับเขาเก็บชนะได้ห้านะครับเสมอสี่และแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับฟอร์มในบ้านก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับย้อนไปดูครับเกมล่าสุดเขาชนะทันเลเลสเนี่ยครับหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็อีกเกมนึงครับเขาพ่ายแพ้กับโรซาริโอเซนทันไปหนึ่งประตูศูนย์ครับและเกมนึงครับเขาเสมอกับอะคาเดเมียปูตูไปสองประตูต่อสองนะครับสถิติสามนัดหลังสุดในบ้านตรงนี้ครับเขาเก็บชนะได้หนึ่งนะครับพ่ายแพ้ไปหนึ่งเสมอหนึ่งเกมส่วนการผ่านราคาตรงนี้ถือว่าเป็นสถิติที่ดีนะครับเขาสามารถผ่านราคาได้ถึงห้าเกมจากสิบเกมหลังสุดในบ้านนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำในช่วงเต็มเวลาตรงนี้เฉลี่ยแล้วไม่ผ่านกำแพงราคานะครับส่วนช่วงครึ่งเวลาตรงนี้เฉลี่ยแล้วสามารถผ่านกำแพงราคาสกอร์สูงได้ดีกว่าช่วงเต็มเวลาครับต่อไปครับไปดูฟอร์มการเล่นของทีมผู้มาเยือนกันบ้างครับสถิติฟอร์มการเล่นของเซนทรัลคอร์โดบาทีมผู้มาเยือนในช่วงสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการนี้ครับเขาเก็บชนะได้สี่เสมอห้าและแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับสถิติตรงนี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าบ้านนะครับถือว่าดูด้อยกว่าเล็กน้อยครับย้อนไปดูครับเกมล่าสุดนะครับเขาเสมอกับบาลากาเซนทรัลไป หนึ่งหนึ่ง นะครับอีกเกมหนึ่งคือชนะลานุสเนี่ยนะครับไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็อีกเกมหนึ่งครับคือเสมอกับนีเวโอบอยไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งตัวนี้ครับสถิติสามนัดหลังสุดรวมทุกรายการตรงนี้เขาเก็บชนะได้หนึ่งและก็เสมอสองเกมนะครับต่อไปครับดูเกมการออกไปเยือนเขากันเกมการออกไปเยือนในช่วงสิบนัดหลังสุดนี้ครับเขาเก็บชนะได้สามเสมอสามและแพ้แพ้ไปสี่เกมสถิติตรงนี้ครับถือว่าดูแย่ลงมาเลยนะครับย้อนไปดูครับเกมล่าสุดเขาเสมอกับนีเวโอบอยนะครับ หนึ่งหนึ่ง ตามข้อมูลเมื่อสักครู่เลยอีกเกมนึงคือถล่มทางฝั่งของเซโรลาโกไป สามศูนย์นะครับแล้วก็เกมนึงคือเสมอให้กับเอเลติโก ทูคูแมนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสถิติสามนัดหลังสุดในเกมเยือนนะครับเขาเก็บชนะได้หนึ่งแล้วก็เสมอสองเกมส่วนการผ่านราคาตรงนี้ครับก็ถือว่ายังคงเป็นสถิติที่ดีอยู่นะครับสามารถผ่านราคาได้ห้าเกมจากสิบเกมหลังสุดในเกมเยือนเลยนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำในช่วงเต็มเวลาเฉลี่ยแล้วผ่านกำแพงราคาสกอร์สูงห้าเกมไม่ผ่านห้าเกมนะครับส่วนช่วงครึ่งเวลาตรงนี้เฉลี่ยแล้วสามารถผ่านกำแพงราคาสกอร์สูงได้ดีกว่าช่วงเต็มเวลาครับต่อไปครับไปดูราคาเปิดของคู่นี้กันราคาเปิดของคู่นี้ครับเรามาดูกันที่สำนักนี้นะครับไอ้กับราคาต่อรองเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกขึ้นมาเลยนะครับค่าน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ค่าน้ำทีมเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ครับสำหรับราคาที่เปิดมาในแอดแคปราคาต่อรองครึ่งลูกขึ้นมาเลยตรงนี้ครับค่าน้ำทั้งคู่ถือว่าสูสีกันนะครับจ่ายแข็งตึงทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอยู่เล็กน้อยนะครับส่วนราคาไหลตอนนี้ครับแอดแคปราคาต่อรองยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอยู่ที่ราคาครึ่งลูกขึ้นมาเลยเท่าเดิมนะครับราคาค่าน้ำของทั้งฝั่งเจ้าบ้านและทั้งฝั่งทีมเยือนก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันสำหรับราคาไหลตรงนี้ครับในแอดแคปราคาต่อรองครึ่งลูกขึ้นมาเลยครับค่าน้ำทั้งคู่ก็ถือว่าสูสีกันอยู่นะครับจะจ่ายแข็งตึงทางฝั่งของทีมผู้เยือนอยู่เล็กน้อยนะครับส่วนอัตราหนึ่งคูณสองราคาผู้เสมอเรามาดูกันนะครับเรทเจ้าบ้านเปิดมาที่ หนึ่งจุดเก้าแปด นะครับตอนนี้ก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปด นะครับราคาเสมอมาที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ ตอนนี้ขยับลงมาเล็กน้อยอยู่ที่ สองจุดเก้าหนึ่ง เรททางฝั่งทีมเยือนเปิดมาที่ สามจุดห้าห้า นะครับตอนนี้ขยับขึ้นไปเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ สามจุดหกเจ็ด สำหรับอัตราหนึ่งคูณสองราคาผู้เสมอตรงนี้ครับจะให้เรทจ่ายแข็งตึงฝั่งของทีมผู้มาเยือนอยู่เล็กน้อยครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ราคาหน้างานคู่นี้กันครับสำหรับราคาหน้างานคู่นี้ครับราคาเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกขึ้นมาเลยนะครับตรงไปตามคาดนะครับค่าน้ำนะครับจะจ่ายแข็งตึงฝั่งของทีมผู้มาเยือนอยู่เล็กน้อยนะครับแตกต่างกันเพียง ศูนย์จุดศูนย์หก เท่านั้นนะครับส่วนราคาที่สองรองลงมานะครับราคาอยู่ที่ราคาปปนะครับค่าน้ำนะครับจะจ่ายแข็งตึงฝั่งของเจ้าบ้านอย่างมากเลยครับจ่ายเพียง ศูนย์จุดหกเก้า เท่านั้นนะครับส่วนอีกราคาหนึ่งครับสำหรับสกอร์สูงต่ำในช่วงครึ่งเวลาครับกำแพงแรกตั้งมาที่ครึ่งควบลูกตรงนี้ครับค่าน้ำจ่ายแข็งตึงไปที่สกอร์ศูนย์ครับเรทจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับส่วนอีกราคาหนึ่งครับสำหรับสกอร์สูงต่ำในช่วงครึ่งเวลาครับกำแพงที่สองตั้งมาที่หนึ่งลูกหนึ่งเมล็ดนะครับค่าน้ำจ่ายแข็งตึงไปที่สกอร์ต่ำนะครับจ่ายเพียง ศูนย์จุดหกเจ็ด ตรงนี้เท่านั้นนะครับและสำหรับคู่นี้ครับตีมั่นใจว่านะครับในครึ่งเวลาแรกครับไม่มีสกอร์แน่นอนครับตีขอมองนะครับที่สกอร์ต่ำตรงนี้ครับครึ่งครบลูกตรงนี้ครับตีคิดว่านะครับยังไงก็สามารถจะอยู่ในราคาหรืออยู่ในกำแพงนี้ได้อย่างแน่นอนครับในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกครับส่วนอันนี้ครับราคาต่อรองเราย้อนมาดูกันนะครับสำหรับราคาแรกตรงนี้ครับให้รานุชเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกขึ้นมาเลยนะครับค่าน้ำทั้งคู่ถือว่าดูสูสีใกล้เคียงกันเลยนะครับส่วนราคาที่สองนะครับให้รานุชต่อปปนะครับค่าน้ำกลับไปแข่งเรื่องฝั่งของรานุชอย่างชัดเจนเลยนะครับและก็อย่างมากด้วยนะครับและจากการที่เรานะครับได้วิเคราะห์สถิติฟอร์มการเล่นของทั้งคู่นะครับเมื่อสักครู่นะครับฟอร์มการเล่นของรานุชนะครับในช่วงสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับฟอร์มการเล่นในบ้านของรานุชเมื่อเปรียบเทียบกับฟอร์มการออกไปเยือนของผู้มาเยือนครับถือว่าดูดีกว่าเลยนะครับฟอร์มการออกไปเยือนของผู้มาเยือนถือว่าดูใช้ไม่ได้เลยครับดูแย่เลยนะครับในช่วงสิบนัดหลังสุดนี้ครับฟอร์มการพบเจอกันนะครับผู้มาเยือนดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับราคาที่เปิดมาราคาไหลนะครับเรทค่าน้ำนะครับดูใกล้เคียงสูสีกันนะครับแต่ว่าอัตราหนึ่งคูณสองราคาผู้เสมอนะครับเรทจ่ายนะครับให้แข่งตึงฝั่งของเจ้าบ้านรานุชนะครับและตรงนี้ครับตีจึงขอเลือกที่เจ้าบ้านรานุชนะครับที่ราคาต่อครึ่งลูกขึ้นมาเลยตรงนี้ครับคาดการณ์ว่านะครับคู่นี้ครับรานุชน่าจะเฉือนชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ประมาณนี้ครับและคู่นี้ครับเป็นคู่ที่สี่ของเราเดี๋ยวต่อไปครับเราไปดูกันที่คู่สุดท้ายกันต่อเลยครับ คู่สุดท้ายของเราครับอยู่ที่รายการโคปาริเบอร์ตาตอเรสนะครับเป็นคู่ระหว่างริเวอร์เพลทเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคลับริเบอร์ตานะครับคู่นี้ทำการแข่งขันเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะครับเป็นช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูสถิติฟอร์มการเล่นของทั้งคู่กันเลยครับสถิติการพบเจอกันนะครับของทั้งคู่ในช่วง สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการตรงนี้ครับเป็นทางฝั่งของริเวอร์เพลทนะครับเก็บชนะไปได้ ห้า ครั้งเสมอ สอง และแพ้ไป สอง ครั้งเท่านั้นนะครับสถิติตรงนี้เป็นริเวอร์เพลทที่ดูดีกว่าอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูครับเกมล่าสุดเสมอกันในบ้านของคลับริเวอร์ตาไปศูนย์ประตูศูนย์ครับอีกเกมนึงเป็นริเวอร์เพลทนะครับที่กดไป สองศูนย์ และก็อีกเกมนึงครับเป็นริเวอร์เพลทนะครับที่เฉือนชนะไป สองประตูต่อหนึ่งครับสถิติสามนัดหลังสุดรวมทุกรายการตรงนี้ครับเป็นริเวอร์เพลทนะครับที่ทำได้ดีกว่าเก็บชนะไปได้ สอง ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง ครั้งนะครับส่วนแฮนดิแคปราคาต่อรองตรงนี้เมื่อทั้งคู่พบเจอกันเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ราคาลูกครึ่งโดยประมาณนะครับถือว่ากำแพงค่อนข้างสูงเลยส่วนการผ่านราคาตรงนี้ครับเฉลี่ยแล้วสามารถผ่านราคาได้เพียง สี่ เกมจาก สิบ เกมหลังสุดที่พบเจอกันส่วนสกอร์สูงต่ำในช่วงเต็มเวลาเฉลี่ยแล้วไม่ผ่านกำแพงราคานะครับส่วนช่วงครึ่งเวลาครับเฉลี่ยแล้วสามารถผ่านกำแพงราคาสกอร์สูงได้ดีกว่าช่วงเต็มเวลาครับต่อไปครับไปดูฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านกันต่อเลยครับสถิติฟอร์มการเล่นของริเวอร์เพลทเจ้าบ้านนะครับในช่วง สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการตรงนี้ครับเขาเก็บชนะได้ ห้า เสมอ สี่ และแพ้แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับสถิติตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่นะครับก็ไม่ได้แย่นะครับย้อนไปดูครับเกมล่าสุดเขาเพิ่งถล่มทางฝั่งของโกดอยครูดไป สี่สอง นะครับอีกเกมหนึ่งเสมอกับคลับริเวอร์ตาร์นะครับ ศูนย์ศูนย์ และก็อีกเกมหนึ่งครับคือเสมอกับอินดิเพนเดนเต้ไป ศูนย์ประตูศูนย์ครับสถิติสามนัดหลังสุดรวมทุกรายการตรงนี้เขาเก็บชนะได้ หนึ่ง เสมอ สอง เกมนะครับต่อไปครับดูเกมการเล่นในบ้านเขากันเกมการเล่นในบ้านนะครับหรือฟอร์มการเล่นในบ้านเขาในช่วง สิบ นัดหลังสุดนี้เขาเก็บชนะได้ หก เสมอ สี่ และยังไม่พ่ายกับใครเลยนะครับฟอร์มในบ้านถือว่าแข็งตึงอย่างมากสำหรับริเวอร์เพลทนะครับเดี๋ยวไปดูครับเกมล่าสุดเขาถล่มทางฝั่งของโกดอยครูดไป สี่สอง นะครับตามข้อมูลเมื่อสักครู่เลยและเกมหนึ่งครับคือเสมอกับซานลอเซนโซไปศูนย์ประตูศูนย์ครับและก็เกมหนึ่งครับคือถล่มทางฝั่งของพาเทนเซ่ไป สาม ประตูต่อหนึ่งครับสถิติสามนัดหลังสุดในบ้านตรงนี้เขาเก็บชนะได้ สอง เกมเสมอ หนึ่ง เกมส่วนการผ่านราคาตรงนี้ครับถือว่าเป็นสถิติที่ดีนะครับสามารถผ่านราคาได้ถึง หก เกมจาก สิบ เกมหลังสุดในบ้านเลยนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำในช่วงเต็มเวลาและช่วงครึ่งเวลาตรงนี้ครับเฉลี่ยแล้วสามารถผ่านกำแพงราคาสกอร์สูงได้ดีทั้ง สอง ช่วงเวลาครับต่อไปครับดูฟอร์มการเล่นของทีมผู้มาเยือนกันบ้างครับฟอร์มการเล่นของคลับลิเวอร์ตัสทีมผู้มาเยือนในช่วง สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการตรงนี้ครับเขาเก็บชนะได้ สี่ เสมอ สี่ และแพ้ไป สอง เกมนะครับสถิติตรงนี้เมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าบ้านนะครับก็ถือว่าดูใกล้เคียงกันนะครับแต่จะดูด้อยกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับย้อนไปดูครับเกมล่าสุดนะครับเขาเสมอกับโอลิมเปียอาซอนซีอองนะครับศูนย์ประตูศูนย์ครับอีกเกมหนึ่งก็เสมอกับริเวอร์เพลทนี่ครับ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็อีกเกมหนึ่งครับคือเสมอกับเดปอร์ติโบเรโคลิต้าหนึ่งประตูต่อหนึ่งตรงนี้ครับสถิติสามนัดหลังสุดรวมทุกรายการตรงนี้ครับเขาไม่เจอเจอกับคำว่าชนะเลยเสมอทั้ง สาม เกมเลยนะครับต่อไปครับดูเกมการออกไปเยือนเขากันเกมการออกไปเยือนในช่วง สิบ นัดหลังสุดนี้ครับเขาเก็บชนะได้ สาม เสมอ หก และแพ้แพ้ไป หนึ่ง เกมเกมการออกไปเยือนถือว่าแย่มากนะครับจะหนักไปทางเสมอเสียส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวไปดูครับเกมล่าสุดก็ตามข้อมูลเมื่อสักครู่เลยคือเสมอกับโอลิมเปียอาซันซิอองนะครับ ศูนย์ศูนย์ เลขเกมหนึ่งคือถล่มทางฝั่งของอเมเดียนไป สี่ ประตูศูนย์ครับแล้วก็เกมหนึ่งคือกดทางฝั่งของตินิแดดไป สองศูนย์ครับสถิติสามนัดหลังสุดในเกมการออกไปเยือนนะครับก็ถือว่าดูดีขึ้นมานะครับเก็บชนะได้ สอง แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมส่วนการผ่านราคาตรงนี้ครับก็เป็นสถิติที่ดีเช่นเดียวกันนะครับสามารถผ่านราคาได้ถึง หก เกมจาก สิบ เกมหลังสุดในเกมเยือนเลยทีเดียวส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับในช่วงเต็มเวลาและช่วงครึ่งเวลาตรงนี้ครับเฉลี่ยแล้วนะครับไม่สามารถผ่านกำแพงราคาสกอร์สูงได้ดีนะครับต่อไปครับเดี๋ยวไปดูราคาเปิดของคู่นี้กันราคาเปิดของคู่นี้ครับเรามาดูกันที่สำนักนี้ครับอันนี้กับราคาต่อรองเปิดมาที่ราคาลูกครึ่งโดยประมาณนะครับค่าน้ำทีมเหย้าหรือเจ้าบ้านนะครับเปิดมาที่น้ำเต็มกันเลยเดียวค่าน้ำทางฝั่งทีมเยือนนะครับเปิดมาที่ ศูนย์จุด จุดแปดแปด ครับสำหรับราคาที่เปิดมานะครับในแอดกับราคาต่อรองลูกครึ่งตรงนี้ครับค่าน้ำนะครับจะจ่ายแข่งเป็นฝั่งของทีมผู้เยือนอยู่เล็กน้อยครับส่วนราคาไหลตอนนี้ครับอันนี้กับราคาต่อรองยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ที่ราคาลูกครึ่งเช่นเดิมครับค่าน้ำทั้งฝั่งเจ้าบ้านและค่าน้ำทั้งฝั่งทีมเยือนก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันสำหรับราคาไหลตอนนี้ในแอดกับราคาต่อรองลูกครึ่งค่าน้ำก็คงให้แข่งตึงฝั่งของทีมผู้มาเยือนอยู่เล็กน้อยนะครับส่วนอัตราหนึ่งคูณสองราคาภูเสมอเรามาดูกันเลทเจ้าบ้านเปิดมาที่ หนึ่งจุดสองแปด ตอนนี้ขยับขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้า นะครับเล็กน้อยเท่านั้นส่วนเลทราคาเสมอนะครับเปิดมาที่ สี่จุดสี่หก นะครับตอนนี้ครับขยับขึ้นไปเล็กน้อยอยู่ที่ สี่จุดห้าแปด นะครับเรททางฝั่งทีมเยือนนะครับเปิดมาที่ เจ็ดจุดสองศูนย์ นะครับตอนนี้ขยับขึ้นไปอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดศูนย์ ก็เลยเดียวสำหรับอัตราหนึ่งคูณสองราคาภูเสมอตรงนี้ครับเรทจะให้แข็งตึงฝั่งของเจ้าบ้านอย่างชัดเจนเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องไปตัดสินใจกันอีกทีที่เรทราคาหน้างานครับสำหรับราคาหน้างานครับราคาเปิดมาที่ราคาลูกครึ่งนะครับตรงไปตามคาดนะครับค่าน้ำจ่ายแข็งตึงมาที่ผู้มาเยือนนะครับจ่ายเพียงนะครับ ศูนย์จุดแปดสี่ เท่านั้นนะครับส่วนราคาที่สองรองลงมานะครับราคาเปิดมาที่ลูกครบลูกครึ่งตรงนี้ครับค่าน้ำจ่ายแข็งตึงฝั่งของเจ้าบ้านนะครับเรทจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง เท่านั้นเลยนะครับและก็อีกราคาหนึ่งครับสำหรับสกอร์สูงต่ำในช่วงครึ่งเวลาครับกำแพงแรกตั้งมาที่หนึ่งลูกหนึ่งเมตรนะครับค่าน้ำจ่ายแข็งตึงมาที่สกอร์ศูนย์ครับเรทจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับส่วนอีกราคาหนึ่งครับสำหรับสกอร์สูงต่ำในช่วงครึ่งเวลาครับกำแพงที่สองกำแพงตั้งมาที่ลูกครบลูกครึ่งตรงนี้ครับกำแพงนะครับจ่ายมาแข็งตึงทางฝั่งของสกอร์ต่ำอย่างมากเลยนะครับจ่ายเพียง ศูนย์จุดหกหก ตรงนี้เท่านั้นนะครับสำหรับตรงนี้ครับตีคาดว่านะครับน่าจะมีหนึ่งประตูนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับแต่ว่านะครับประตูที่สองตีคิดว่านะครับโอกาสมาน้อยมากเลยครับขอมองนะครับที่สกอร์ต่ำนะครับกำแพงลูกควบลูกครึ่งนี้ครับเรทจ่ายอาจจะน้อยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่รับได้นะครับตีขอเชียร์ที่ราคานี้ครับส่วนอันนี้ครับราคาต่อรองเราย้อนมาดูกันนะครับราคาแรกนะครับลูกครึ่งให้เจ้าบ้านต่อค่าน้ำแข็งตึงทางฝั่งทีมผู้มาเยือนอยู่ชัดเจนเลยนะครับส่วนเรทราคาที่สองนะครับให้เจ้าบ้านต่อลูกควบลูกครึ่งตรงนี้ครับค่าน้ำกลับไปแข็งตึงฝั่งของเจ้าบ้านนะครับเรทจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง เท่านั้นเองครับถือว่าแข็งตึงกว่าราคาแรกเสียอีกนะครับและจากการที่เราได้วิเคราะห์สถิติฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ครับในช่วงสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับลิเวอร์เพลททำได้ดีกว่านะครับฟอร์มการเล่นในบ้านลิเวอร์เพลก็ทำได้ดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับฟอร์มการออกไปเยือนของทีมผู้มาเยือนนะครับถือว่าเขาดูไม่ดีเลยนะครับฟอร์มการพบเจอกันนะครับลิเวอร์เพลทำได้ดีกว่าอยู่นะครับส่วนราคาที่เปิดราคาไหลนะครับให้ค่าน้ำนะครับแข็งตึงเป็นฝั่งของทีมผู้มาเยือนครับแต่ว่าอัตราหนึ่งคูณสองราคาพูเสมอนะครับยังคงให้แข็งตึงฝั่งของเจ้าบ้านริเวอร์เพลนะครับและคู่นี้ตีสรุปให้แบบนี้เลยครับแต่ตีจะขอสรุปทั้งหมดโดยรวมเลยนะครับโดยรวมที่คู่แรกนะครับมิดแลนด์เปิดบ้านต้อนรับการบินของคูบีเอสนะครับคู่นี้ตีขอเชียร์ที่คูบีเอสนะครับที่ราคารองสองลูกสองเมล็ดนะครับคู่นี้ครับตีคาดการว่าน่าจะจบที่ สองหนึ่งนะครับไม่น่าข้ามกำแพงไปได้นะครับสำหรับมิดแลนด์คู่ที่สองครับ เอส เค บานเปิดบ้านต้อนรับการบินของรานาคานะครับคู่นี้ตีขอเชียร์ที่เจ้าบ้านราคาต่อครึ่งลูกขึ้นมาเลยตรงนี้ครับคาดการว่าเจ้าบ้านน่าจะเฉือนชนะได้ หนึ่งศูนย์ครับและคู่ที่สามของเรานะครับเป็นคู่ วี พี คริสตัลพาเลซนะครับเปิดบ้านต้อนรับการบินของเฟรดริกสตาร์นะครับคู่นี้บทสรุปจะอยู่ที่บ้านเขียวเท่านั้นนะครับพี่ๆท่านไหนที่เป็นแฟนของคริสตัลพาเลซหรือเป็นแฟนของเฟรดริกสตาร์นะครับก็สามารถติดตามบทสรุปของคู่นี้ได้ที่ แอท ที เอ็น แปด นะครับและอย่าลืม แอท แอท ที เอ็น แปด นะครับได้สองเด้งสองต่อกันนะครับตอนแรกนะครับได้บทสรุปของคู่นี้และตอนที่สองนะครับได้เข้าร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์คู่นี้กันด้วยนะครับทายถูกก็ลุ้นรับของรางวัลจากตี๋น้อยไปได้เลยนะครับข้ามมาคู่ที่สี่ครับรานุสนะครับเปิดบ้านต้อนรับของเซนทรัลกอร์โดบานะครับคู่นี้ตีขอเชียร์ที่เจ้าบ้านรานุสนะครับคาดการณ์ว่านะครับน่าจะจบที่ หนึ่งศูนย์ เจ้าบ้านเฉือนชนะครับและคู่สุดท้ายของเรานะครับริเวอร์เพลทเปิดบ้านต้อนรับการบินของคลับริเบอร์ตัสนะครับคู่นี้ครับตีขอเชียร์ที่เจ้าบ้านนะครับที่ราคาต่อลูกครึ่งตรงนี้เลยนะครับคาดการณ์ว่านะครับริเวอร์เพลทน่าจะกดได้ สองศูนย์ ผ่านกำแพงราคาพอดีครับและตัวนี้วันนี้ครับตีขอเชียร์ที่รานุสนะครับที่ราคาต่อครึ่งลูกขึ้นมาเลยนะครับโอกาสวินตีคิดว่าอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่เด็ดคู่เน้นวันนี้ครับที่ตี๋ได้หยิบยกขึ้นมานะครับวิเคราะห์เจาะลึกนะครับให้พี่ๆทุกท่านนะครับรับชมรับฟังกันนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับคิดเห็นเช่นไรกับทั้ง ห้า คู่นี้ครับก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับในทุกๆวันนะครับตี๋จะมีการหยิบยกนะครับโปรแกรมการแข่งขันนะครับขึ้นมา สิบ คู่เป็นประจำนะครับให้พี่ก็ไปคัดเลือกคัดสรรพิจารณากันนะครับและยังมีนะครับห้าคู่เด็ดคู่เน้นแบบคลิปนี้เลยนะครับที่จะหยิบยกขึ้นมานะครับวิเคราะห์เจาะลึกนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ชอบแนวทางการวิเคราะห์แบบนี้ครับก็สามารถติดตามตี๋ได้ที่หน้าช่องเลยนะครับตี๋จะมีอัปเดตให้ทุกวันเป็นประจำนะครับและก่อนจากนะครับตี๋ขอฝากนะครับพี่ๆท่านไหนที่ต้องการตัวเด็ดตัวเน้นตัวฟรีตัว วี พี นะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท ที เอ็น แปด นะครับ แอท ที เอ็น แปด ในกลุ่มตี๋จะมีการวิเคราะห์และก็แจกทีเด็ดฟรีทุกวันและขอฝากกิจกรรมไว้สักเล็กน้อยนะครับกิจกรรมทายผลสกอร์คู่ วี พี นะครับรายละเอียดกิจกรรมตี๋ได้ขึ้นไว้ที่รูปภาพด้านหน้าจอนี้เลยพี่ๆท่านไหนที่สนใจก็แอดมาที่ แอท ที เอ็น แปด ตอนนี้ได้เลยนะครับและขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้ตี๋ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับคนละหนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตี๋ทำคลิปในวันถัดๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ตี๋ขอตัวขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ